สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวเมืองชนบ่าวผู้ไทย มื้อนี้บ่าวผู้ไทยมาจอบเบิ่งนาแล้งพี่น้อง มาลกหญ้า รอบตายมื้อบ่าวผู้ไทยเมื่อบ้านก็ ไม่ได้มาจอบ เป็นเวลาดน ฮอดแล้วสองอาทิตย์ ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยว่าสิเป็นแนวใด นี่ก็แม่เฒ่าเพิ่นหว่านปุ๋ย หว่านรอบสองพี่น้อง รอบทำอิฐนะมันมีเฮิ้น ไร่นี่หว่านน้อยกว่าหมู่ไร่นี่ หว่านน้อยอยู่แต่ว่ามัน ผัด ยาวกว่าหมู่ งาม แต่ว่ามันแดงมันแดงซื่อๆแต่ว่ามัน มันสิมานแล้วนี่มันกลม ตัวนี้นะตัวใส่ปุ๋ยหลายผัด ยังติดตอกปอกคือเก่าพี่น้อง สาวเมืองชนเราย่างไปก่อน วันนี้ว่าสิ มาลกหญ้านั่นแหละพี่น้อง อันนี้นะมันมีแม่นแต่ข้าวได้พี่น้องหญ้า หญ้าใบแปะๆ ผสม ทางพุ่นกับแม่ใหญ่ โอ้แม่ใหญ่ทางพุ่นก็ได้ เรามาก่อนมาว่าใส่กินข้าว มาตามหลัง บ่าวผู้ไทยก็ขออภัยหลายๆเด้อที่ เอามาแต่งไว้พระก็มันแบบว่ามันมันมีโทมีถึงเนาะ พี่น้องเอ้ย ก็ยันเสียใจเบิดทุกคนนั่นแหละบ่าวผู้ไทยเข้าใจอยู่ เห็นได้เลย เอาไปหลายมันก็หนักรถเนาะพอ พอได้ให้ บอกง่ายใช่พอพอได้กินคนละน้อยคันว่าแล้วก็ได้ คันเพลินไม่ได้กินกะพี่ มาฮอดแกงเกาะกะพี่แลแล่นมาเฮิรนมาหาบ่าวผู้ไทยเลยกันได้เนาะ มีแม่นบ่าวผู้ไทยก็มีแม่นมีได้จะเฮอกินดอกบ่าวผู้ไทยก็เยอะกินนั่นแหละ แต่มันได้คนละน้อยเอาไปก็ใส่รถจักรไปได้มันหนักเนาะ ปลาแดะได้เอาไปฝากพี่น้องก็ได้ ปลาแดะก็ทอดแต่ น้องของพ่อและมันมีหลายปลาแดะก็ได้ เริ่มสิเบิดแล้วมัน ปลาแดะก็ เอาเนาะเฮามี อันนั้นเนาะตัดมานี่เลยพี่น้อง ตัดมาอยู่ที่ภาพบรรยากาศอยู่ตรงนาเลย นี่ให้นี่ก็มีสบายดีสาวเมืองชนหันหน้ามาเด็กว่านะ
<laughs> สวัสดีพี่น้อง
จะเช็ดเพิ่มมันนี่
เนี่ย
เสืออันเบิ่งอย่าเบิ่งหญ้าจ้ะมันคล้ายๆอย่าคือเข้าพี่น้องเอ้ยนี่
ยายายช่างแม่ ก็ยายช่าง ยายช่างวะ ยาดอกช่างบุมาซ้ำคนกับบุหูพี่น้องมันยาดอกช่าง
หญ้าเลี่ยม
ยาเรียมเป็นคือพื้นพี่น้องเป็นคือพื้นประจำสา
มื้อนี้ก็ ของกินเช้ากับป่นกบพี่น้องเอ้ย กินข้าวกับป่นกบแล้วก็ปิ้งหนูคือเก่าของกินก็ได้เห็นบ่เอาเลี้ยเบิ่งนั่นนี่นะเบิ่งมีอ้อพี่น้องเอ้ย ว่ามันมีหญ้านะนี่นี่พี่น้องเอาเบิ่งนะเบิ่งเบิ่งมีอ้อดอกเอาเบิ่งตามดีนะเบิ่งมีอ้อแต่ว่ามันสิลกง่ายกว่าอันเข้าเข้านี่ลกมันก็สิอันนี้มันปล่อยๆปล่อยๆเลยได้พี่น้องนี่คันแม่นต้นเข้านี่มันสิดึงก็ดึงยากคันแม่นต้นอันหญ้านี่มือถือมันก็สิรุดอะไรมือถือนิดนึง
แม่แม่กู้ว่าสิมาตัดเอาหญ้าได้มาบ่กิน
อืมตัดเอารถเสียผ้ามาตัดเอาตัดขี้ดินเนาะบรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยอยู่ตรงนา
อืมจะคือจะเศร้าหนาวเลยเด้อพี่น้อง
เย็นสบายชาวนา
เศร้าหนาวแล้วอากาศเย็นหน่อยนึง
บ่าวไทยก็มาตั้งแต่เมื่อวานนี้พุ่นแหละมาตอนแรกเมื่อวานนี้ออกมานะต่อต่อพี่น้องบ่าวผู้ไทยกำลังมาแต่บ้านพี่น้องเอ้ยมาเอาน้ำสาวเมืองชนกับแม่ย่าแม่เฒ่าลกท่าแม่แม่ย่าเนี่ยพี่น้องว่าผิดเห็นบ่ปุ้งแม่ใหญ่อยู่พุ่นปั่นกันคนละร่องพี่น้องเอ้ยนี่แม่เฒ่านี่พี่น้องเบิ่งบ่าวผู้ไทยเชื่อเบิ่งหญ้าแบบนี้นี่เพื่อสิแล้วพี่น้องมันง่าย หว่านแล้วก็แซมหนาหว่านเนาะแซมแล้วก็ลงหญ้าบัดนี้หนาปีหนาดำก็คือกันนั่นแหละไม่ว่านแต่หนาว่านเว้ากับลิ้นพันกันพี่น้องขออภัยหลายๆใกล้จะเที่ยงแล้วแหละพี่น้องตอนนี้ประมาณแปดเก้าโมงเนี่ยเก้าโมงสิบโมงลงมาก็แต่เช้าพอแล้วลกเอากะทิ่มเหมือนกันลกแล้วก็ได้จอบอยู่พี่น้องเอ้ยก็หันนกอยู่กินนั่นย่างจอบอยู่หันนกอยู่กินปลานี่เวลาลกนี่ฮะลกควบคู่กันไปลกลองเบิ้งลกกกหญ้ากับกกเข้านี่กกเข้านี่ไม่ได้ดอนได้แต่ว่ากกกกหญ้านี่เฮือนกกหญ้านะเพราะว่าหามันมีเลิกนี่หามันตื้นๆพี่น้องมันคล้ายๆกันพี่น้องเอ้ยลายดีนี่คันว่าแล้วก็ลายนั่นแหละลกพอมันบางๆซื่อๆนะว่ามันลายก็ได้เนาะเนาะไม่ว่าคันโตมันถือเข้าคันโตเฮาลกถือเข้าแล้วมันดังอ้อนรถมันไม่แม่นกกหญ้านี่ลกกองกองไว้แล้วก็เพิ่นไปถิ่มไว้อยู่คันพี่น้องมาอยู่คือเก่าแล้วบ่าวไทยนี่อยู่ไร่อยู่นาคือเก่ามานี่อืมนี่พี่น้องเห็นบ่โอ้ว่ามันลายนะลกพวดๆอะไรทางนั้นก็พอเฒ่าเพิ่นดูดน้ำเข้านาพี่น้องยังไม่ทันได้บ้านพุยกำลังว่านให้โตบ่าวผู้ไทยลงนี่ก็ว่านแล้วเมื่อวานนี้มันยังไม่โทตัวนั้นให้นั่นมันยังมีได้น้ำเพิ่นดูดน้ำเพิ่นก่อน หญ้านี่ไปให้โง่กินก็ได้ได้พี่น้อง โง่ก็กินคือกัน แต่ว่าต้องล้างมันสะอาดสะอาดแล้วก็ตัดตีน ให้มันกินสบาย อันใบอ่อนๆนี่แม่นและแม่นเบิดนี่ มือซักเข้าไปโลดไหนๆคันมีเห็ดมี คันมีเห็ดก็ไม่ได้พี่น้องเอ้ยมันขึ้นแหละ เปลืองพุย หว่านกับข้าว หว่านมันก็กินพุ่นกินพุยซื่อ ตอนนี้ก็ พ่อเฒ่าแม่เฒ่า แม่ใหญ่ สาวเมืองชนก็ ลกหญ้าเอาแด่พี่น้อง ทั้งลกทั้งแซม บ่าวผู้ไทก็ขึ้นมานั่งเสมอ ตอนนี้ก็สิบสองโมง ห้านาที สาวเมืองชนอาปากสงับสงับเลยพี่น้อง ห้าวนอนเลย ต่อต่อพี่น้อง ลม ลมบ่อยๆพี่น้องเอ้ย ตอนนี้สาวเมืองชนกำลัง เก็บหญ้าไปให้แม่ เก็บหญ้าไปให้แม่ก็สิมื้อนะพี่น้องบัดนี้ มากินข้าวเที่ยง
พี่น้องสำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวเมืองชนกับบ่าวผู้ไทด้วยพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่บ๊ายบาย.